ก่อนที่จะไปรับชมกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ และก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มซีรีส์กันนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากแอปพลิเคชัน Happy Dummy นะครับมันเป็นเกมไพ่เว้ยทุกคน หลายๆคนเนี่ยถ้าเราพูดถึงเกมไพ่เนี่ยก็จะคิดว่าแบบมันต้องเป็นเกมการพนันใช่ไหม บอกเลยนะครับว่าอันเนี้ยไม่การพนันนะครับ แล้วก็มีให้โหลดทั้ง iOS และ Android ด้วย ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนนะครับอยากหาแบบเฮ้ยบัตร True Money มาเติมเกมอ่ะรู้ป่าวว่าแอปพลิเคชันเนี้ยเขาแจกบัตร True Money ด้วยนะ เงื่อนไขนั้นง่ายมากๆเลยครับ ก็อย่างแรกเลยกดไปที่เชิญเลยนะครับ คลิกคำว่าผูกนะฮะ แล้วก็กรอกรหัส VDEW353 ได้เลยครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยก็มีค่า coin ถึงแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเอามาแลกให้ดูเลยว่าตอนที่เราแลกบัตร True Money เนี่ยมันแลกได้จริงหรือเปล่า ก็อย่างแรกนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ ตรงกระปุกออมสินเลย แล้วก็กดแลกเลยนะฮะ แล้วจากนั้นครับก็รอนะครับประมาณ 24 ชั่วโมงนะฮะ บัตรเงินสด True Money เนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามานะครับ กดไปที่บันทึกนะฮะ และคราวนี้นะครับพอเราได้บัตรมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาไปเติม wallet หรือเราจะไปเติมเกมที่เราชอบก็ได้เลยครับ เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวเองแล้วมันก็ได้จริง ๆ ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าหากน้องๆสนใจเนี่ยก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับทั้ง Android และ iOS นะฮะจะโหลดเอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนก็ได้นะ ลองโหลดเลยโหลดเลยโหลด เข้าสู่เช้าวันที่ 31 นะครับวันนี้มันก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับที่พวกเราเนี่ยจะเริ่มออกเดินทางไปสู่อาณาจักรจันทรากันอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่านะครับการเดินทางไปที่จันทราเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย
เฮ้ยตรงนั้นยังมีทหารอยู่อ่ะ ย่า
ๆ เลย เพราะเพียงพวกเราเนี่ยก้าวขาออกมาจากอาณาจักรสุริยันนะครับพวกเราเนี่ยก็เจอกับทะเลทรายแหละครับทุกคน ซึ่งผมเนี่ยก็รู้จากคุณราตรีนะครับว่าอาณาจักรจันทราเนี่ยตั้งอยู่นะครับในภูมิประเทศที่เป็นทะเลทรายครับ ซึ่งก่อนจะออกนะครับเราก็เจอบ้านตั้งอยู่ตรงเกาะกลางน้ำครับพวกเราเนี่ยก็เลยเห็นใจที่จะลองเดินข้ามไปดูก่อนอยากรู้เหมือนกันว่าในบ้านเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง
ปลามันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำสบายสบาย
น่าดูอารมณ์ดีนะ แต่ว่าทหารพวกนี้กลับใส่ชุดสีแดงแล้วอ่ะ นี่ไม่ใช่คนของสุริยันเหรอ
ใช่ไม่ใช่น่ะนี่เป็นคนของจันทรา อ่า
คุณราตรีนะครับได้บอกว่าในโลกแห่งนี้นะครับ
แล้วพวกทรยศ
การแต่งชุดของทหารเนี่ยก็จะสื่อว่าทหารของคนเหล่านั้นน่ะเป็นคนของอาณาจักรใดนะครับ อย่างของสุริยันนะครับก็จะใส่ชุดสีเหลืองส่วนจันทราเนี่ยก็จะเป็นสีแดงครับซึ่งในบ้านที่เรามาสำรวจนะครับก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเลยครับพวกเราก็เลยคิดในใจว่าโอเค
ช่วยด้วย ตายแล้ว
รอบนี้เราคงสำรวจเกอร์ครับเราเลยคิดจะออกเดินทางกันต่อ แต่แล้วนะครับในขณะที่ผมนะครับกำลังเดินทางกลับไปที่โซนทะเลทรายสีแดงอ่ะผมก็เห็นเป็นกองไฟเว้ยทุกคน
ไฟอะไรอ่ะ
พอมองไปปุ๊บอะผมก็เจอเจ้ามังกรไฟสีเขียวตัวเบ้อเร่อเลยอะแล้วมันกำลังมุ่งหน้ามาทางพวกเราด้วยครับ
ไหน อ๋อ
นะ
ทะเลนะมังกร
มังกรไฟอ่ะ อย่าแล้วเหมือนมันเอ้ยเหมือนมันเห็นพวกเราแล้วระวัง
ว้าว เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อทะเลนะระวัง
ระวังระวัง
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำเร็วว่า
โอ้ยลงน้ำก็ตายดิทุกคนรีบหนีมาเร็ว อุ้ยเดี๋ยวก่อน
เออ
ทะเลนะ
เฮ้ยมีธนูด้วยอ่ะ
ใช่ครับและความรีบของผมเองอ่ะก็ทำให้ผมรู้ว่าผมลืม craft อาวุธที่สำคัญที่สุดต่อการเดินทางเว้ยนั่นคือธนูทุกคนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำการสอยเจ้ามังกรตัวเนี้ยได้ครับ
ทะเลนะท่านอยู่ไหนนะ นะ
ซึ่งตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าเจ้ามังกรเนี่ยจะสนใจคนที่อยู่ในบ้านมากเลยทุกคน ผมเนี่ยก็เลยเอาตัวเนี่ยเข้าไปล่อครับทุกคนเพื่อให้มันสนใจเราแล้วดูเหมือนว่ามันจะได้ผลครับ
นี่นะ
โอ้ขอโทษ
เออ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ ลงน้ำเร็วลงน้ำ
ร้อนร้อน ร้อน โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยระวัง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 
อ๋อ
โอ๊ยอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาใครขึ้นไปแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
อืม
มันเอาใครขึ้นไปแล้วอ่ะเอ้ย
มันเอาค่ะ
อืม
เฮ้ยใครอ่ะ
เอา
ซึ่งคนที่โดนมังกรนะครับงับขึ้นบนฟ้านะครับก็คือคุณลิเลน่านั่นเองนะครับแต่โชคดีที่เจ้ามังกรเนี่ยมันปล่อยมาก่อน
โอ้ยอย่าผ่ากันเองดิ
ทุกคนครับการสู้กับมังกรโดยที่ไม่มีอาวุธระยะไกลอ่ะโคตรนรกแตกครับทุกคน
อาข้าไม่ได้ผ่าท่าน ข้าจะช่วยทุกคนเอง
ที่ห้าน่ะ
ไม่นะ
คือตอนนั้นอ่ะผมคิดในใจว่าถ้าเราอยู่กลางน้ำแบบเนี้ยสู้ก็ยากเดินก็ยากครับก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยรีบวิ่งเข้ามาหลบในตัวบ้านก่อนครับ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าตอนเนี้ยเราเป็นเป้าบนพื้นอ่ะผมว่า
การโดนเผาการโดนเผาฮิว
ภูมิประเทศในการสู้มันแย่เกินครับซึ่งตอนที่พวกเราเข้ามาแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยใครยังไม่เข้ามานี่หว่าพวกเราเนี่ยนะครับก็เลยต้องจำเป็นนะครับที่จะออกไปสู้กับมันอีกรอบหนึ่งเพื่อไปช่วยใครที่อยู่ข้างนอก
เสียงท่านชายระวัง
ใครน่ะ
มัน
ท่านใครท่านใครโดน
อยู่ข้างนอก เฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่ข้างบนบ้านอ่ะ
ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้ามังกรเนี่ยมันจะรอพวกเราออกมานะครับพอพวกเราออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็ออกมาโจมตีพวกเราอีกครั้งนึงเลยเว้ยคือตอนนั้นนะผมคิดในใจแล้วเว้ยเฮ้ยถ้าเราเป็นอัศวินจริงๆอ่ะไอพลังที่ผมมาเคยใช้ตอนที่อยู่ในคุกในสุริยันอ่ะมันต้องแสดงผลแล้วบ้างมันต้องออกมาแล้วอ่ะตอนนี้ผมต้องการช่วยทุกคนจริงๆครับ
โห
โอ้
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวนะ ถ้าฉันเป็นอัศวินจริงๆแล้วก็ฉันขอจะลองใช้พลังนั้นอีกครั้งหนึ่งก่อน หยุดจะทำอะไรเพื่อนฉันนะเว้ย
ยิงมันยิงมันท่าน มันท่านท่านใครยิงมันอ่ะ
เออ
เจ็บเกิน
อย่าทำอะไรเพื่อนฉัน
โอ้ยขอฮิวหน่อยไม่ไหวแล้วอ๋อ
เอาโรล่าฮิว ไปเลยฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้ว
ยิง โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วดูเหมือนว่าฉันทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะอ๋อเสื้อเกราะฉันแตกแล้วโอ้ย
เออช่วยฉันด้วย
ไปนะ
โอ้ยแรงโว้ยแรงแรง
อ๋อ ทุกคนเราไม่รับก่อนเราไปรับก่อน ยิงมันยิงมัน
โอ้ยแรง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 
เอาโรล่าฮิว
แรงมากแรงมาก
ทุกคนครับซีรีส์นี้ยอมรับเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ผมเฉียดตายบ่อยๆครับทุกคนคือแบบ
อะไรมาเนี่ย
mod แต่ละ mod คือโหดมาก
อ่ะ
แรงใช้ดิ ยิง
และด้วยความพยายามอย่างหนักนะครับในที่สุดนะครับเจ้ามังกรเนี่ยก็ได้พ่ายแพ้กับพวกเราทั้ง 4คนนั่นเอง
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
มาแล้วอ๋อ
ซึ่งการโค่นล้มมังกรไฟตัวแรกนะครับของซีรีส์นี้ได้เนี่ยมันก็ทำให้ผมนะครับรู้ความลับอะไรบางอย่างของใคร
ฮะ
นี่เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย
นั่นเองครับ
หมวกท่านน่ะหมวกท่านน่ะท่านไม่ได้ใส่หมวกท่านใคร
นี่นายเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย
เออ
ไม่นะ นี่ท่านหลอกพวกข้ามาตลอดเลยเหรอ
นายเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ
เออใช่
ทำไมต้องโกหกพวกเราด้วยล่ะ
ข้าอุตส่าห์สงสัยข้าก็สงสัยมาตั้งนาน
ใช่ครับและความลับของใครก็คือเขาไม่ใช่ผู้ชายครับทุกคนแต่เขาคือผู้หญิง เขาขอโทษกับพวกเราทั้ง3คนนะครับและเขาให้เหตุผลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยก็อยากจะบอกความจริงเหมือนกันแต่ว่าตั้งแต่ที่อาณาจักรสุริยันเนี่ยโดนจอมมารยึดไปนะครับจอมมารเนี่ยต้องการจะหาราชินีนะครับและต้องการจะจับเธอเนี่ยมาเป็นเจ้าสาวนั่นเองเธอนะครับก็เลยทำการหนีจากอาณาจักร แล้วก็ปลอมตัวเป็นผู้ชายโดยตั้งชื่อตัวเองว่าใครแต่ชื่อจริงๆของเธอก็คือไคร่านั่นเองแต่เรื่องนั้นนะครับก็ยังคงเป็นประเด็นรองอยู่ดีเพราะว่าเป้าหมายจริงๆของเราก็
เราไปทางนั้นถูกแล้วเหรอ ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งมาจากทางนั้นเหรอ
นั่นเหมือนจะมีกระดูกมังกรอีกหนึ่งตัวนะ
คือการมุ่งหน้าสู่อาณาจักรจันทราครับ
ที่เป็นกระดูกนอนตายน่ะ
ลองไปดูกันเถอะเออ
ผมมาเดินพวกเราเนี่ยเดินมากันนิดๆหน่อยๆนะครับจนเจอเข้ากับรังของมังกรไฟเมื่อกี้นะครับและผมเนี่ยก็เจอกล่องกล่องหนึ่งนะครับอยู่ข้างในรังซึ่งพอเราเปิดดูนะครับผมก็เจอกับ
โอ้นี่เป็นรัง ถูกไปหมดแล้ว มีกระดูกทหารเต็มไปหมดเลยกระดูกศพ
หมวกมังกรครับ
ตรงนี้มีหีบด้วย
อ๋อ
หมวกมังกรอ่ะ
มีอะไรบ้างอะ
หมวกมังกรไฟนะ แล้วพลังมังกรแค่5เองฮัลโหล
อย่างน้อยมันก็ดีนะท่านมันทำมาจาก หนังของมังกรเลยนะ
อ๋อ
เพชรพลอยเต็มไปหมดเลย
ดูเหมือนว่านะครับในพื้นที่ของอาณาจักร
ระวังทหารหรือเปล่า
อ้าว
จันทราเนี่ย
ข้างหน้า
จะมีทหารนะครับอยู่เต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับพวกเราเนี่ยก็เลยต้องค่อยๆเดินนะครับและทำการพิชิตหอคอยต่างๆนะครับเพื่อเข้าใกล้กับตัวอาณาจักรไปเรื่อยๆ
ใกล้ถึงแล้วท่าน อีกนิดเดียว ใกล้ถึงอาณาจักรจันทราแล้ว โอไอแอปเปิลโกลเด้น เอนชาน ว้าว
โอ้เยอะมากเยอะมากเลย
อ้าตาตก
โอ้ช่วยด้วย
อุ้ยเยอะ ออโรราฮิวออโรราฮิวเออ
โอ้ไอ้โล่อันนี้ทุเรศมากเลยบล็อกไม่ได้บล็อกได้แค่ครั้งเดียวฮัลโหล
อ๋อท่านไคล่า
คือผมมาอยู่ในโลกเนี่ยได้เดือนกว่าๆแล้วครับก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอย่างเสมอ
ขึ้นบันได
เออเขาลงมาข้างล่างแล้วไคล่าเขาโดนไล่อยู่เออ
ต้นเสมอปลายก็คือมาอย่างอัศวินแล้วก็วิ่งอย่างหมาครับทุกคน
อ้ออ้อ
คือแบบมันตีแรงมากแล้วคือแบบ เกราะต่างๆมันพังเร็วครับ
ไหน
แรงเกิน
ผมดูจากทรงแล้วนะครับว่าอาจจะได้แค่แบบสำรวจอาณาจักรจันทราเสร็จแล้วอาจจะไปไม่ถึงเมคาครับอาจจะต้องกลับ
เออ ระวังทหารลุม อย่าเข้ามา ตาย
ไคล่าข้ากำลังจะไปช่วยเออ
มาทำของกันต่อเพราะของเนี่ยมันพังแบบ
แรงเกิน
ครั้งต่อครั้งในการผจญภัยเลยครับทุกคน ซึ่งพอเราเนี่ยเดินทางมาเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยก็เจอกับค่ายทหารนะครับที่เป็นค่ายไม้ขนาดใหญ่นะครับทุกคนซึ่งผมก็แค่คิดว่าถ้าเรายึดค่ายนี้ได้เนี่ยไม่แน่ว่าเราอาจจะโด้ของดีๆมาได้ด้วยก็ได้
โอ้ my god ค่ายทหาร
หนอนหรือเปล่า
อะไรอ่ะมีหนอนด้วยเหรอ
หนอนทะเลทรายน่ะใช่
ซึ่งแน่นอนนะครับว่า30 กว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะนะครับการยึดค่ายทหารถึงแม้ว่ามันจะใหญ่แค่เนี้ยนะครับแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ทำกันได้ภายใน1วันนั่นเอง
ระวัง มีคนจะตีทุกคนระวัง เนี่ย ตายไปซะจะพวกคนทรยศ อ๋อ
ตรงนี้มีดาบ platinum long sword ด้วยอ่ะใครยังไม่มีอาวุธอ่ะมาหยิบได้เลย
ซึ่งพวกเราทั้ง4คนนะครับก็ตัดสินใจที่จะใช้ค่ายทหารหลังนี้แหละครับเป็นจุดพักนะครับเพราะพวกเราเนี่ยเดินทางกันมาค่อนข้างจะเหนื่อยนะจะสู้กับมังกรแล้วก็สู้กับทหารเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะเดินทางต่อเพื่อมุ่งสู่อาณาจักรจันทราในวันพรุ่งนี้นั่นเอง
ไหนไหนไหนใครอยากเห็น
นอนกันเถอะ
ออก
ซึ่งในเช้าวันต่อมานั่นเองนะครับพวกเราเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเดินทางต่อทันทีคุณราตรีนะครับได้บอกกับผมว่า
ดีดี ดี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 แปะ
อาณาจักรจันทราเนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้วเราเนี่ยเข้าใกล้มาทุกทีแล้วครับ
นี่ไงทุกคนออกมา
เจราตรี
ตามกันมาเดี๋ยวก่อน
เราขอโทษนะไคร่า
ทุกคนสังเกตป่ะในดินมันเหมือนมีตัวอะไรอ่ะ
เออ
ระวังนะทุกคนหนอนทะเลทราย
อะไรระวังนะ
หนอนเหรอ
หนอนหนอ
ใช่
โอ้ยเต็มไปหมดเลยฝั่งนู้นก็มีอ่ะเฮ้ย
มันเป็นโค อุ๊ยเราขอโทษโอ้ขอโทษ <laughs> ทะเลเลน่า
ถ้านักบวชแต่สไลด์ไม่ใส่ข้ามไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
เราไม่ได้ตั้งใจเราไม่คิดว่ามันจะลั่นใส่นะ
เฮ้ย หนอนเต็มไปหมดเลยอ่ะข้างหน้า
ใช่มันเป็น พวกนี้เป็นคนที่ถูกสาปไปกลายเป็นสัตว์ประหลาดนะท่านมิกระวังนะ
จริงปะเนี่ยน่าสงสารจัง
จริง
โอ้โห
โอ้โหมันก็กระโดด
อ่า
โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าเหมือนมีทุกทิศทุกทางเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ท่านมิกระวัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวเรา
อุ้ยดูดิ
ต้องขึ้นที่สูงแล้วปะ
อ้า
ทุกคน
อ๋อ
คือทุกคนครับคือผมเกลียดความ jump scare ของหนอนมากเหมือนหนอนจะรู้นะครับว่าถ้าอยากออกกล้องเนี่ยให้มาโจมตีผมนะฮะแล้วก็รู้นะครับว่าผมเนี่ยน่าจะเป็นคนที่กรี๊ดง่ายที่สุดในกลุ่ม
อ๋อคือที่สูงคือที่สูงก่อนอ่ะ โอ้ยเจ
ซึ่งตอน็นี้นะครับเราก็อยู่ที่หมู่บ้านจันทาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนและ
บ
โหข้างล่างก็มีอ่ะอีกตัวเรา
ใกล้ๆหมู่บ้านนะครับมันก็มีปราสาทจันทาอยู่แน่นอนนะครับ
อาจจะต้องไปทีละหลัง
ซึ่งพวกเราอ่ะก็ตัดสินใจว่าจะค่อยๆสำรวจที่ในตัวหมู่บ้านก่อนแล้วค่อยบุกเข้าไปที่ปราสาทจันทาตอนคืนดีกว่าผมแค่คิดว่าตอนคืนเนี่ยการคุ้มกันเนี่ยมันน่าจะลดลงเนาะ
ย้ายของออกก่อน
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะสีฟ้า
และเมื่อพวกเรานะครับทำการโด้ของนะครับในหมู่บ้านจันทาเสร็จ
ที่นอนเหรอ
ที่นอนหรือเปล่าท่าน
เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราเนี่ยจะเริ่มโจมตีปราสาทจันทาเพื่อชิงคริสตัลคืนมาครับ ซึ่งดูเหมือนว่าผู้พิทักษ์ที่จอมปีศาจเนี่ยได้ส่งมาเฝ้าที่นี่ไว้นะครับจะเป็น นักรบเกราะเหล็กนะครับถือขวานยักษ์ขนาดใหญ่เลยอะ ดูจากสภาพเนี่ยต้องอึดมากๆแน่เลย
พร้อมนะ
โอ้ย
โอ้
มาเลย มาเลยย่า
ซึ่งจากประสบการณ์
วิ
ตีเลย
การตีปราสาทสุริยันนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำเนี่ยก็คือการเคลียร์ทหารข้างล่างให้หมดก่อนและอย่าเพิ่งให้ใครเนี่ยเข้าไปสะกิดบอสตอนนี้เพราะว่าของที่พวกเรามีในตอนนี้นะครับถ้าสู้กับบอสและทหารไปพร้อมกันเนี่ย
เลื่อนอะไรขึ้นอ่ะ คุณมิกระวัง ไงเวอร์ ต้องไปลุยกันสักตั้ง
โอ้ยไอตัวนี้มันใช้ธนูยิงไม่ได้นี่
พวกเราทั้ง 4คนเนี่ยตุเย่ครับ
มา
ซึ่งแน่นอนนะครับพอพวกเราเนี่ยเคลียร์
ใช่ตัวมีเกาะ
ย่า
ทหารข้างล่างเสร็จเนี่ย
ใช้ธนูยิงไม่ได้
ย่า
ผมก็เลยรีบปีนขึ้นมานะครับแล้วก็เคลียร์ด้านบนต่อ
เลย
ย่า
เลยคือข้างบนเนี่ย
ตีน่ะ
มันใช้เวลานานมากครับเพราะว่ามันเยอะมาก
โอ้จะเจ็บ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  เอ้ย ย่าย่าย่า
ทำมาได้ไงเนี่ย
ย่า ย่า ย่าย่าย่าตายสิวะโอ้โหอึดจริงๆ
ตีตีมันโคตีมันโซโซ่อ้า
คือทุกคนดูดิทุกคนสงสัยเหมือนผมป่าว่าทำไมทหารคนนี้มันอึดจังคือตีโคตรนานมันก็ไม่
เจ็บเหลือเกิน
เออ
ตายสักทีอะ
เอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้
โหได้เกาะทั้งตัวเลยอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมไปจัดการตัวหน้าให้
เอาจริงผมแค่รู้สึกว่าตอนเนี้ย คุณไคล่าคุณลิเลน่าและคุณราเตียเริ่มรู้งานแล้วครับก็ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถตีปราสาทได้ง่ายขึ้นพวกเราเนี่ยพยายามเคลียร์ข้างบนให้หมด
ข้างหลังหมดละรีบไป ตัวถึกเลย
อือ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 
ก่อนตั้งแต่กลางคืนยันเช้าครับทุกคน
ลาตีถ้าอยากได้เวลเยอะๆต้องตีตัว ถึกๆน่ะตีดีๆหรือเปล่า
ซึ่งพอพวกเราเคลียร์กัน
นี่ระวัง
อ้าย
เสร็จนะครับมันก็เริ่ม
ก่อนระวัง
หลุดนะหลุดนะ
ตกเย็นแล้วแหละ คราวนี้พอพวกเราลงมาพวกเราก็เห็นว่าเฮ้ยมุมหนึ่งของปราสาทอะมันมีชุดเกราะครับวางไว้อยู่ผมก็เลยคิดว่าได้เวลานะครับที่เราเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนของตั้งแต่ตอนนี้แล้วเพราะว่าของในตัวผมเนี่ยมันเริ่มพังแล้วครับและด้วยความที่ผมเนี่ยมี skill พระเอกนะครับผมก็เลยบอกทุกคนว่าผมขอชุดเกราะสีดำแล้วกันนะครับมันเท่ดี ซึ่งพอพวกเราเนี่ยเปลี่ยนของก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่หลายๆคนเนี่ย
เก็บไว้ก่อนแล้วกันน่าจะยังไม่ได้ใช้น่ะนะ
อ๋อ
กำลังรอคอยแล้วครับกับการเข้าสู่ปราสาทจันทราเพื่อไปปะทะบอสครับทุกคน
ว้าว ยอด อาวุธพังสุดยอด เวอร์
คือผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่าการต่อสู้กับบอสตัวนี้มันต้องทำอย่างไรครับทำให้แรกๆในการต่อสู้กับมันเนี่ย
ทำไมมีดาบด้วยอ่ะ
เอาระวังระวังอ๋ออ๋ออ๋อโอ้
ค่อนข้างเก้ๆกังๆไปอย่างมาก
เออ
ระวังถอยมาถอยมา
โล่แทบพังเลยเนี่ยโล่เพิ่งได้มาใหม่นะเนี่ย
ระวัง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 
อ่า คน
มันฟันไงอะ
คน
บอกว่าต้องตีข้างหลังนะใช่ใช่
ต้องฟันที่หลังเหรอ หลังเหรอโอ้ยมันรีเลือดอะ
โอ้ยนักโอ้ยมันยิงข้ามันตีข้าเจ้าทหารเจ้าทหารทรยศนี่แน่นี่แน่
ฟัน ไงวะ
แน่เกิน
ทุกคนลอกทุกคนลอกมาดีกว่าล่อมันออกมาทุกคนล่อมันออกมาทุกคนล่อมันออกมา
เออ
คือผมเห็นการโจมตีของบอสนะครับผมแค่รู้สึกว่าบอสเนี่ยมันเหวี่ยงขวานไปเหวี่ยงขวานมาเดี๋ยวกระทืบพื้นครับการต่อสู้กับมันนะครับในพื้นที่แคบๆเนี่ยค่อนข้างจะเสียเปรียบผมก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยวิ่งออกมาครับ
เราฉกไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อย่าผมตามมาสุดลาฟ้าเขียว
แต่ไคล่านะครับเธอเนี่ยออกมาไม่ทันเว้ยเราก็เลยจำเป็นที่ต้องวิ่งกลับเข้าไปช่วยเธอข้างในครับ
อ้า
อ่า ไม่
ฟันไงวะ
ลาก่อยเขาออกมาละ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
อ่า ใครเอาคริสตัลไปน่ะฉันเอามาให้ข้านะ
คือตอนนี้ครับผมกำลังสังเกตบอสกันเว้ยว่าตอนจังหวะไหนวะ บอสอ่ะมันถึงจะโดนตีเว้ยคือไม่งั้นอะตีปกติมันดังเป้ง
ฉันเอามาให้ข้า
หูยแรง
เป้งเป้งเป้งอ่ะ
แรงมากระวังทุกคน
แต่เราต้องรอให้มันโจมตีก่อนนะ
ข้าพังไปแล้วน่ะ โลข้าพังไปถึง2 อันแล้วนะโอ้
อ้า
โอ้
คนเอาฮิวไป
อ่ะไคล่าอ่ะฉันให้โล่ฉันโอ้ยอย่าผ่ากันเองดิ
โอ้ อย่าพากันเองใช่
อ่ะข้าไม่ได้ผ่ากันเองนะคะผ่าหมออยู่
ฟันยังไงโอ้ย
ค่ะ อ๋อ ข้าขอโทษข้าไม่คิดว่าจะโดนพวกท่านด้วย
โอ้ย ย่าโอ้ยเบล
โอ้ย
โอ้โห มึงก็เกินไป
อิว
เฮ้ยไปฮิวโดนมันนะไปฮิวโดนมันนะ
โอ้ย ถ้าฮิวโดน
และความชิบหายนะครับก็ได้กลับเข้ามาอยู่ในกลุ่มของผมอีกรอบหนึ่งครับเพราะว่าคุณราตรีเนี่ยเธอใช้พลังฮิวครับและพลังฮิวของคุณราตรีเนี่ยกลับมีผลต่อบอสด้วยทำให้บอสเนี่ยมันรีเลือดกลับไปเต็มเท่าเดิมเลยทุกคนผมนี่แบบไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นนะครับคุณลีเลน่านะครับเธอเนี่ยก็เลยทำการล่อบอสให้ออกไปข้างนอกก่อนเพราะว่าตอนนี้เราสู้ข้างในอ่ะแม่งโคตรเสียเปรียบเลย
เกิด
ถ้าเกิดมันจามขวานลงพื้นแล้วมันกำลังงัดขวานอยู่เราต้องตีด้านหลังมัน
และตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าคุณลิเลน่าเนี่ยจะเล็งเห็นจุดอ่อนของมันแล้วนะครับก็คือจังหวะที่บอสเนี่ยกำลังง้างขวานนะครับสับลงพื้นให้เราเนี่ยรีบฟันไปที่ข้างหลังมันนะครับมันก็จะทำ damage เข้านะครับตอนนี้นะครับพวกผมเนี่ยก็เลยได้แต่รอให้จังหวะนะครับที่บอสเนี่ยกำลังจะง้างขวานนั่นเองซึ่งพอพวกเรารู้ trick นะครับ
ข้าโดน damage แห่งนกเวทลมฮัลโหล
การจัดการบอสตัวนี้ก็จัดการได้อย่างสบายๆแต่ตอนนั้นเองเนี่ยผมก็เห็นว่าเฮ้ย
เร็วๆรีบตีมันโอ้ โอเค
มันตายแล้วทุกคน
ในปราสาทเนี่ยมันมีเหมือนนักเวทผู้ใช้ลมนะครับ
นกเวทแห่งลมนกเวทแห่งลม
อยู่ใกล้ๆเรา2 ตัวนะครับ
บวกกับขวานนะ
มันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยลอยไปลอยมาคือสร้างความน่ารำคาญมากครับทุกคน
อ้าลอยอีกแล้ว
แล้วทุกคนไป
ทุกคนข้าจะตาย
เอ้า
อ่ะ
อยู่ไหนกันนะโอ้ย
อยู่ข้างบนน่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยแห่งลมมาอีกแล้วอ่ะ
นี่ไงคริสตัลสีแดง
ซึ่งพอพวกเรานะครับกอบกู้อาณาจักรจันทราสำเร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาดูหีบที่อยู่ข้างในนะครับก็เป็นไปตามที่เราคิดเลยครับมันคือคริสตัลแห่งอาณาจักรจันทรานั่นเองถ้ากับว่าตอนนี้นะครับผมก็เหลือคริสตัลแค่2อันเท่านั้นก็คือเมคาและนาคีครับผมก็จะได้กลับโลกเดิมแล้ว
เอาล่ะตอนเท่ากับว่าตอนนี้เราก็ พิทักษ์เมืองจันทราได้แล้ว
เรารีบเดินทางต่อกันไหม รู้สึก เราควรรีบไปอ่ะ
ข้าน่าจะตาย
และในเย็นของวันนั้นเองนะครับพวกเราเนี่ยก็เลือกที่จะพักที่หมู่บ้านของอาณาจักรจันทราก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะเดินทางต่อหรือจะกลับ
เพราะตอนนี้มีขวานทองนะ อะไรอ่ะ Diamond Lance หอกยาวครับ
สุริยันดี แต่ในเช้าวันต่อมานะครับตอนที่ผมลงมาข้างล่างเนี่ยผมก็เห็นว่าเฮ้ยบ้านหลังนี้นะครับมันมีทางลงเหมืองด้วยมันคล้ายกับบ้านที่อยู่ในสุริยันเลยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราลองลงไปสำรวจกันไหม
ไดมอนด์ค่าใช้ไม่เป็น
ซึ่งพอลงมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าตกใจมากๆนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันถูกสร้างด้วยบล็อกทองหมดเลยเว้ยทุกคนฟังไม่ผิดนะครับมันคือบล็อกทองผมก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมมันมีที่แห่งนี้ด้วยอ่ะ
ทำไมถึงมีทองเยอะแบบนี้ ทองพวกนี้ต้องมาจากอาณาจักรของสุริยันของข้าแน่ๆนี่มันเรื่องอะไรกัน
ใจเย็นอย่าทะเลาะกันดิ
เออ ข้าจะบอกว่า
กินขนมปัง กินหยุดก่อนกินขนมปังก่อนขนมปัง
ตอนที่ ใจเย็นนะท่านมิก
โอเค
ซึ่งคุณราตรีนะครับก็เล่าความจริงครับเกี่ยวกับโบราณสถานแห่งนี้ไว้ว่านะครับตอนที่จอมมารเนี่ยได้ยึดทั้งสี่อาณาจักรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันได้ควบคุมประชากรของคนเผ่าจันทานะครับไปยึดทองนะครับจากสุริยันมาเพื่อมาสร้างโบราณสถานของตัวมันเองนะครับมันจะสร้างหุ่นนะครับเพื่อเชิดชูแก่มันนั่นเองผมฟังดูแล้วผมก็รู้สึกแบบ
ไปกันเถอะปะ
จอมมารแม่งหลงตัวเองชิบหาย
ไปกันเถอะทุกคน
ฉันมีเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห ผมว่าต้อง เดี๋ยวก่อนหลอดเลือดบอดขึ้นด้วยอ่ะ
ท่านมิกระวังนะ
ตีฟรีสปอร์ตลงหน่อย
โอ้ย
ได้อยู่
แต่ดูเหมือนว่านะครับที่แห่งนี้นะครับจะไม่ได้ปล่อยให้พวกเราเนี่ยเข้ามาสำรวจง่ายๆนะครับเพราะว่ามันมีเหมือนแบบเจ้าโกเลม
ข้าช่วยเองเออ
โอ้อึดมากเลยอ่ะ
ยักษ์เนี่ยมายืนขวางไว้อยู่ไม่ใช่แค่ตัวเดียวแต่เพียบเลย
เออ
พอพวกเราเคลียร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับเราก็รู้ว่าเหมือนแบบเฮ้ยนอกจากเจ้า
ตายเถอะ
เอ้า
โกเลมยักษ์แล้วเนี่ยมันยังมีเหมือนคล้ายๆสลามสีแดงครับทุกคนคือผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือตัวอะไรนะครับ
โอ้
มันตีแล้วมันไม่ตายอะเรางงมาก
ซึ่งตอนนี้นะครับเราเนี่ยก็เข้ามา
อะไรอะ redstone อะ
ค่อนข้างจะลึกอะตอนนี้ผมอะยังตื่นเต้นอะไรไม่หายเลยผมรู้สึกว่าหลอดเลือดที่กำลังรอเราอยู่เนี่ยมันคือ
golden apple คนละอันคนละอันแบ่งกัน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
มันต้องเป็นบอสที่เก่งมากๆแน่ๆเลยครับทุกคน
ก็เลือดเธออีกแล้วนะ
คือที่ผมรู้สึกแบบ กังวลเพราะว่าอาวุธเราเนี่ยมันเริ่มไม่พอครับจากการต่อสู้กับบอสของปราสาทจันทราไปเมื่อกี้แล้วอะแล้วพอเราลงมาเราเจอบอสอีกเรารู้สึกว่า
ข้างในมันไม่ค่อยน่าโอ้ไว้วางใจเลยนะ
สังหรณ์ฉันแปลกๆอ่ะ
เรากำลังจะพ่ายแพ้ครับทุกคน
ปะ
อะไรหรอเลยนะ
ระวัง
ทุกคนระวังนะโชคชะตาฉันบอกว่าให้ระวังน่ะ
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ my god ทาน
โอ้ ตัวอะไรเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย
ใช่ครับเพื่อนๆและบอสที่รออยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันเป็นบอสโกเลมขนาดใหญ่อะทุกคน
โอ้ย
ที่สำคัญคือมันโจมตีระยะไกลด้วยตอนนั้นผมก็เลยคิดว่าเอาวะ
ระยะไกลได้ด้วย
ลองดูตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเข้ามาไม่ได้เว้ยผมก็เลยลองใช้ธนูยิงฟรีครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเท่าที่ผมสังเกตนะ
โชคดีที่มันเข้าประตูไม่ได้อะ
ทุกๆความเสียหายที่ทำกับบอสมันนะทุกคน
โหแต่ว่าทุกครั้งที่เราโจมตีมันอ่ะมันจะออกเป็นตัวเล็กๆออกมาทุกคน
มันจะเรียกเป็นเหมือนแบบ ไอตัวก้อนๆเล็กๆสีแดงครับออกมาทุกครั้งเลยที่เราโจมตีใส่มันน่ะ
โอ้ยแรงว่ะเฮ้ย
ผมคิดในใจนะครับว่ายังดีนะครับที่มันเนี่ยยังรับความเสียหายจากการโจมตีระยะไกลครับ
แรงครับ
แต่ปัญหาคือเราเนี่ยเพิ่งเสียธนูจำนวนมากไปกับการยึดปราสาทจันทราครับทุกคน
ก็เลื่อนอีกแล้วอ่ะ
อีกไม่นานลูกธนูของเราก็จะหมดครับ
ไม่รู้ดิ เดี๋ยวให้ผมลองใช้พลังขึ้นเต่าดูไหม
ตอนนี้นางก็
ก็ดีนะ
ก็ลอง
ใช้พลังแล้วนะ
ว่าแต่ท่านมิกรู้วิธีใช้พลังแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าจะลองใช้ดู ความรู้สึกที่อยากจะปกป้องทุกคนสินะบูมแมลงใครมาอยู่ในตัวผมเนี่ย เอาคืนไป
ใช่
ของเจลาติ
ลองดูนะ
จัดการเลยท่านมิก
ไม่ออกอ่ะ
คือผมก็อยากจะโชว์เท่ต่อหน้าสาวๆนะครับด้วยการปล่อยพลังขึ้นเต่าอ่ะใส่บอสแต่ถ้าว่านะครับพอผมเนี่ยจะใช้พลังจริงๆอ่ะมันไม่เคยจะออกเลยครับพลังผมแม่งมาไปผมก็เลยงงว่าพลังผมมันขึ้นอยู่กับอะไรฟะเนี่ย
นี่นะแล้วเอ้ย เนี่ยแล้วสองคนก็เคลียร์ลูกน้องอ่ะเอาเลยหนึ่งครั้ง วิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
อ่ะ
คือผมมาปิ๊งไอเดียแบบแปลกๆได้เว้ยทุกคนก็คือเอาคนที่พลังโจมตีแรงที่สุดไปตีบอสหนึ่งทีนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาเพราะว่าทุกครั้งเลยที่เราตีเนี่ยมันจะเรียก spawn ลูกน้องมาครับถ้าพวกเราเนี่ยไปลุมตีมาเลยเนี่ยเราจะโดนลูกน้องครับลุมกระทืบตายครับเพราะฉะนั้นตีหนึ่งทีแล้ววิ่งเข้ามาดีกว่าเพื่อ
ตอนนี้ไม่ตายแล้วครับท่าน
save ทุกคนครับ เคยได้ยินไหมครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นไม่ใช่ฮะความสำเร็จก็ต้องตามมาครับทุกคนผมใช้
ฮิวหน่อยขอฮิวหน่อย
trick เนี่ยตีหนึ่งทีแล้ววิ่งเข้ามาเนี่ยจนแบบบอสมันจะตายครับทุกคน
มันจะตายแล้ว
สู้
แป๊บนึงขอกินก่อนทุกคนไม่พอแป๊บนึงอ้ำก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวข้ารอประมาณ30วิเดี๋ยวข้าจะรอทีมพวกท่านเอง
และในที่สุดนะครับพวกเราเนี่ยก็สามารถพิชิตโกเลมตัวนี้ได้อย่างความทุลักทุเลครับทุกคน
ใส่นี่หรือเปล่าท่าน
ท่านเลน่าท่านไคล่ากำแพงมันดูคุ้นๆไหมท่าน
เอ๊ะ
อันนี้มัน ดวงจันทร์ไหม ข้าว่ามันเป็นดวงจันทร์นะ
สัญลักษณ์ของ จันทราเหรอ
ในห้องนี้นะครับคุณราตรีบอกว่ามันถูกตกแต่งนะครับไปด้วยสัญลักษณ์ประจำเมืองต่างๆอย่างรูปเมื่อกี้นะครับที่เป็นรูปพระอาทิตย์เนี่ยก็คือสุริยันรูปที่เหมือนดวงตาคนแบบว่ากำลังมีความสุขก็คือเมคาครับและรูปที่เป็นเส้นเดียวสองฝั่งอ่ะก็คือเหมือนตาของงูครับคือนาคีนั่นเองผมแค่มองว่าที่นี่นะครับน่าจะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับที่ควรเก็บไว้ให้ คนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับและเรียนรู้ ไม่แน่ว่าการมาเยือนในโลกนี้ของผมเนี่ยผมอาจจะโชคดีกว่าคนอื่นก็ได้นะครับที่ได้เห็นมันในรูปแบบที่กำลังสมบูรณ์อยู่ แน่นอนนะครับพอเราเนี่ยพิชิตเมืองจันทราได้แล้วเนี่ยก็ได้เวลาที่เราเนี่ยจะกลับสุริยันของเราแล้วครับ
ถ้าไม่เห็นนะสิ
ไปเตรียมของนะครับเพื่อเป็นการเดินทางในครั้งต่อไปนั่นเองซึ่งระหว่างทางนะครับผมเนี่ยก็เจอกับจิงโจ้ตัวหนึ่งนะครับยืนกระโดดหงอยเหงาอยู่ผมเลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องเอามันมาเป็นเพื่อนไอ้ขนมปังแล้วปะซึ่งระหว่างทางที่ผมเดินกลับมาเนี่ยผมคิดตลอดทางแล้วว่าเอ๊ะผมจะตั้งชื่อน้องจิงโจ้ตัวนี้ว่าอะไรดีเรามีขนมปังแล้วเราต้องตั้งชื่อเป็นอะไรต่อดีนะ
หิวอ่ะ
แพงเหรอ
ซึ่งผมนะครับก็ถามทุกคนเลยว่าจะตั้งอะไรดีสุดท้ายนะครับเรามี
คลองแคลงเหรอโอเค
ใช่
ขนมปังแล้วเราเลยตั้งชื่อจิงโจ้ว่าเจ้าคลองแข่งนะครับเป็นของกินเหมือนกันนะฮะน่ารักดีผมชอบชื่อนี้นะหลังจากวันนั้นนะครับคุณเลเลน่านะครับแล้วก็ไคร่าเนี่ยตัดสินใจที่จะลงไปขุดเหมืองต่อนะครับส่วนผมเนี่ยก็อยู่กับคุณลาตีข้างบนครับคุณลาตีเนี่ยต้องการจะสร้างบ้านนะครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยในสมัยยุคกลางเนี่ยมันยังไม่มีบ้านที่เป็นแนวโมเดลถูกปะผมเนี่ยอยากจะลองสร้างบ้านที่เป็นโมเดลแต่ปัญหาคือบล็อกสีขาวครับมันไม่มีผมก็เลยบอกว่างั้นคุณลาตีนะครับผมเนี่ยจะ สร้างบ้านแบบโมเดลนะให้คุณลาตีดูนะครับและให้คุณลาตีนะมาก๊อปนะครับตอนที่ผมนะกลับไปแล้วคุณลาตีจะกลายเป็นสถาปนิกที่ออกแบบบ้านโยโดในยุคกลางที่เก่งที่สุดรับรองรวยครับไม่ต้องไปเป็นแล้วนักบวชอะ ซึ่งแน่นอนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยพอเราไม่มีบล็อกสีขาวแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างบ้านด้วยขนแกะมาเลยครับก็คิดซะหน่อยนะครับว่ามันคือบล็อกควอตขาวแล้วกันผมบอกคุณลาตีว่าหลังจากนี้คุณลาตีต้องไปหาบล็อกควอตขาวเองนะอย่าใช้ขนแกะในการสร้างบ้านเพราะเดี๋ยวลมพัดตึ้งนะคือคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบบ้านแนวสไตล์โมเดลครับมันดูแบบ
เกี่ยวมะเขือเทศอะไรนะฮะ
เรียบง่ายแต่หรูหราครับทุกคน ถ้าสมมติเราอยู่ในยุคกลางแล้วเราจะต้องมาสร้างบ้านแบบเก่าๆอีกผมว่าเชยอ่ะสู้เอาเนี่ยสร้างโมเดลนะครับให้คนยุคกลางดูเลยแล้วเดี๋ยวพอเรานะครับกลับไปโลกของเราเนี่ยให้เขาเนี่ยทำบ้านแนวเนี้ยไปขายต่อครับรวยเละ
อ้าวข้าเจออะไรเนี่ย
และด้วยความที่ผมเนี่ยใช้แรงงานเพื่อนๆนะครับในการสร้างบ้านมาหลายซีรีส์มากอย่างเงี้ยครับ
iron หรือ emerald นะ อีใช้อะไรขุดดี
พอถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องสร้างแนวโมเดลเองเนี่ยบอกเลยนะครับว่ากะบล็อกผิดกระจายทุกคน
diamond แล้วกัน diamond ทุกคนดีใจหน่อยเร็ว
ผมรู้สึกว่าถ้ามันเป็นควอตเนี่ย
ดีใจด้วยจ้าไดมอนด์จ้า
มันคงจะสวยน่าดูนะฮะ
กรีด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 
ทุกคนก็จินตนาการว่าเป็นควอตขาวแล้วกันนะครับทุกคน อย่าคิดนะครับว่าเป็นขนแกะก็คิดว่าเป็นแบบว่าเฮ้ยก้อนหินสีขาวที่มีลวดลาย ผมลองถอยออกมาดูใช่ป่ะแล้วผมก็ค้นพบอะไรบางอย่างเว้ยผมรู้สึกว่าเหมือนแบบเอ๊ะ แปลกๆว่ะ ด้านขวามันควรกว้างกว่านี้หรือเปล่าผมคิดในใจชิบหายแล้วได้เวลาลือแล้วครับทุกคน ดูแล้วรู้สึกยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกโมด้วยนะครับ